สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้ เอาไหนดีฮะ อันนี้ดีกว่านะ มาแกะกล่องกันนะครับ <laughs> ดูดูสภาพกล่อง <laughs> ยับเยินนิดนึง ดูสิ แต่น่าจะเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม มันคืออะไร Instruction โปรดอ่านก่อนใช้งาน มันคือนี่ Ving Ving Meki ไหนมาดูกันซิเป็นยังไง สีขาวนวลนวลหน่อยนะฮะ ขาวออกนวลนวล เก็บก่อนเก็บก่อน ค่อนข้างเบานะ ฮึบ พื้นเนียนเนียน อ่ามาดูดอกกัน เป็น รองเท้าแบบชิ้นเดียวนะครับ ดูความนุ่มกัน ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด นุ่มอยู่ นุ่มอยู่ นุ่มๆ สู้มือหน่อย ทรงรองเท้าจะตรงนี้จะ อูมนะ ตรงนี้จะรับกับหน้าเท้า สายรัด อันใหญ่ นุ่ม นุ่มอยู่ อันนี้ อันนี้เป็นรองเท้าตัวปกตินะครับ เขาบอกว่าเป็น รองเท้า Recovery นะ แต่อาจจะใส่วิ่งได้ด้วย วิ่งแบบขำๆได้ด้วย นะ ดอก อย่างประมาณนี้ อันนี้เป็นเบอร์ ยี่สิบเก้า สี่สิบห้า สี่สิบหก นะ ทางแบรนด์เขาบอกว่า ต้องเลือกแบบ เท่ารองเท้าวิ่ง ก็เฟล็กพอสมควรนะไม่ ไม่บิดจน นะ อันนี้งอได้เป็นปกตินะ ส้นหนาประมาณเท่าไหร่ เออ ส้นหนา ประมาณหนึ่ง สอง ประมาณสามสิบสามมิลสามสิบสองมิล นะ น่าจะสามสิบสองมิลโดยประมาณด้านหน้าล่ะ ด้านหน้า ประมาณยี่สิบสองมิล นะรองเท้าเชิดเล็กน้อย ฮะ เดี๋ยวต้องไปลองใส่ลองวิ่งกัน อ่ะชั่งน้ำหนักก่อน ลืมไปได้ยังไง ร้อยแปดสิบสาม ร้อยแปดสิบสอง นะ ไม่มากมายไม่หนักหนา อันนี้จะเบากว่าแวริพอสมควร สีสัน ดูนุ่ม นะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับ ทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ มี ปัญหารองเท้าอะไรทักมาได้นะครับ ส่งข้อความมาได้ตอบทุกอันอาจจะช้าไปบ้างนะฮะบางท่าน อาจจะทักไม่ได้ ลองติดต่อมาทางแบบว่าในเม้นต์นะในเม้นต์อันไหนก็ได้นะครับ ลองดูกันนะอยากรู้รองเท้าคู่ไหน เดี๋ยวจัดนะ สวัสดีครับ